สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่พวงระย้าไลฟ์สไตล์ค่ะ มาดูบรรยากาศกันนะทุกท่านทุกคนฝนตกทั้งวี่ทั้งวันค่ะ ช่วงนี้เนี่ยหนักเลยภาคเหนือหนักเลยค่ะ ถ้าไม่ได้เข้าบ้านใครก็ขอกราบขอโทษขออภัยนะสัญญาณไม่ค่อยดีค่ะทุกท่านทุกคนขออภัยนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะนี่ก็เก็บบรรยากาศรอบบ้านนะคะ เอามาฝากทุกท่านทุกคนว่าฝน ตกปรอยๆทั้งวันอันนี้เอาภาพช้าๆมาให้ดูนะคะทุกท่านทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ และจะพา ทุกท่านทุกคน มาชมคลิปนะคะ คลิปที่เก็บเอาบริเวณแถวๆบ้านเอามาฝากทุกท่านทุกคน ยังไงยังไงก็ฝาก คอมเมนต์หลังบ้านด้วยนะคะฝากดูหลังบ้านให้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบใจทุกไลค์ขอบคุณทุกเลิฟ ที่มารับชม นะคะ สิ่งทุกอย่างพากันไปจับไม้จับมือ แบ่งปันซึ่งกันและกันไม่สิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็ มิตรไมตรีของเราก็จะ สมบูรณ์พูนสุข นะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะทุกท่านทุกคน น้ำใจ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ทุกวันนี้เราอยู่ด้วยกันแบบเอื้ออาทรนะคะไม่มีอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ด้วยกันจับไม้จับมือกันไป แบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กันและกันนะคะ ยาวไปยาวไปค่ะ ได้ยินเสียงฝนตกไหมคะทุกท่านอันนี้คือฝนตกนะคะ ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคะทุกท่านทุกคน ที่ภาพนี้ก็คือเป็นภาพ ช้าๆเอามาให้ชมนะคะภาพนิ่งๆนะคะทุกท่านทุกคน ประกอบเสียงเพลงฟังเพลินๆนะคะ มารับชมด้วยความบันเทิงนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณท่านที่มาย้อนชม รับชมคลิปและย้อนหลังให้นะคะขอบคุณมากค่ะ ทุกกำลังใจนะคะ ไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน เราก็อยู่กันแบบยาวๆไปเลยนะคะ เนาะเป็นยูทูบเบอร์แล้วเราก็ต้องยาวๆกันตลอดไปนะคะทุกคนโอ้ เนี่ย บรรยากาศแถวแถวบ้านนะ มืดละเริ่มมืดละตกตั้งแต่หัวค่ำยันสว่างเนี่ย ไม่มีหยุดไม่มีพักเลยนะคะทุกท่านทุกคนดูเอานะคะ มืดครึ้มมาแบบนี้แหละ เช้าจะหลดเย็นทั้งคืนทั้งวันนะ ภาคไหนมีมั่งเนาะ วันนี้ก็วันที่ 23 แล้วค่ะ 22 23 แล้วค่ะเนี่ย 2-3 วันแล้วนะคะทุกคน จะข้ามวันที่ 24 แล้วค่ะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ รอบบ้านนะ เก็บเอามาฝากทุกท่านทุกคน บ้านท่าน พื้นถิ่นท่านมีอะไรมั่ง เอามารับชมได้นะคะ กำลังใจอยู่ตรงนี้ไปยาวๆ นะคะ เอามาแลกเปลี่ยนกันเด้อ ใครมีคลิปอะไรตรงไหน ขยับอะไรมากมาย ติดตามกันนะคะทุกคน มาค่ะ มาด้วยใจรักใจห่วงใย ลูกรักสามัคคีกันเนาะ เอื้ออาทรกันเด้อ ไปกันยาวๆ เลยนะ อาชีพนี้นะ จะอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายไม่ได้หรอกทุกท่าน เราต้องมีพี่มีน้องเนาะ บริเวณบริวารของเราต้องมีนะคะ พี่ๆ น้องๆ รักกันเข้าไว้ จับมือกันเข้าไว้นะ ใครจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง สามวงสามวัยมาค่ะ มาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มาจับไม้จับมือ ดูแลกันไปแบบยาวๆ เลยเด้อ ให้ดูบรรยากาศต้นนั้นต้นนี้นะ ชุ่มฉ่ำไปหมดทุกจุดทุกแหล่งนะ ฟังเสียงฝนตก มันไม่หยุดอะค่ะทุกท่านทุกคน ช่วงพายุเข้าชื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะทุกท่านทุกคน คืออัปเดตแต่ละวี่แต่ละวันให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ยาวไปยาวไปนะคะทุกท่านทุกคน
คนเห็นไหม อัปเดตไหม บ้านหลังเนี้ยไวมากนะ 2-3 วันเป็นหลังขึ้นมาแล้วทุกคนเอ้ย นั่นเห็นไหม หลังแรกค่ะ หลังแรกค่ะ อยู่ตรงนี้ ฝนตกค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ช่วงเลิกเรียนพอดี เลิกงานพอดี นี่ค่ะ หลังแรกไม่ใช่หลังน้อยๆ นะ หลังใหญ่ขนาด อ้าว ก่อเหมือนบ้านเราเลย มีคานทับตรงกลางเนี่ย ประมาณนี้นะ ดูบนภูเขาจ้ะทุกท่านค่ะ ไปดูดิเด็กๆ โอ้ อะไรเนาะ นู่นนะ บนเขาอะ ทุกท่านค่ะ ฝนค่ะ ไปดูสิ น้องเอาอะไรมาให้เราหรือเปล่า มันได้แต่พูดเว้ย เห็นมะละกออยู่บนนั่นอยู่เหมือนเดิม โอ้ยเนาะ เอาไม้มาวางตรงนี้มันจะเอาได้ไหมเนี่ย นู้นข้างบนนู้น โน่น สองลูกข้างบนนู่นอันนี้มันเล็ก มันเล็กเกินมันไม่อร่อยมันอ่อน น้องพี่น้องต้นข้าวโตไวๆ เขียวชอุ่มเลย เขียวชอุ่มเลยทุกท่านค่ะ เขียวชอุ่มเป็นพุ่มเป็นพวงเลยรถมาค่ะทุกท่าน รถมาค่ะ อันนี้ก็ต้น ไวมาก โตไวมากเลยสูงแล้วค่ะทุกท่าน โอ้ครึ่งขาเราแล้ว โอ้ยไม่ออกมาอาทิตย์นึงอ่ะ อาทิตย์หนึ่งนู่น นู่นค่ะทุกท่าน นี่เห็นไหมต้นสูงแล้วอะ สูงแล้วจริงๆไม่เชื่อดู สูงแล้วจริงๆ นู่นตรงนู้นยิ่งสูง ติดกับบ้านใหม่เลยอะนั่นน่ะ ติดกับหลังนั้นเลยอะนู่นหลังที่สองก็ขึ้นแล้วอะเหมือนกันเลยอะ
เอ้าทำไมไวอ่ะนู่นไวอ่ะ
ไว้เนี่ยเอาสายไฟมาต่อตรงนี้สายไฟก็มาต่อตรงนี้จะให้ดูนู่นหลังที่สองไงเห็นไหม หลังที่สองจะอยู่ตรงนู้น นู่นค่ะจะถ่ายไว้นะอีกหน่อยจะไม่มีแล้วบรรยากาศนะมันจะบดบังไปหมดทุกท่านค่ะ นี่แหละที่อาจจะ ไม่ปรับปรุงอะไรมากมายเพราะเรา ชอบอะไรที่เป็นเขียวๆตรงนี้เหมือนกัน ตรงเนี้ยนะซื้อตรงเนี้ยแต่ข้างในไม่มีที่ออกแล้วทุกคนไม่มีเลยถนนก็ไม่มีนะ มันจะอยู่ตรงกลางนั่นเป็นหลายร้อยไร่เลย หลายร้อยไร่ปุ๊บไม่มีที่ออกไม่มีที่ออกปุ๊บก็ น่าจะเป็นทุ่งนาอย่างเงี้ยนะตลอดไปอ่ะแต่ถ้าขายที่หนึ่งถ้าเขายกพื้นอ่ะไม่แน่ใจ ถ้ายกพื้นก็แสดงว่า ตรงเนี้ยจะเปลี่ยนแปลงนะแต่ไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลงไอ้ทุกท่านค่ะ ก็หลบรถเร็วๆค่ะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ นู่นบนเขาเนี่ยมองไม่เห็นอะไรแล้วนู่นอ่ะ ตกนะ ตกชับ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  หน้าตีไอ้เบิร์ดอะ ใครโทรมาหาบ่ ผู้ใดวะโทรมา เขียวไหมทุกท่าน วันนี้วันที่22นะ22กรกฎาคมค่ะ ตอนเย็นๆนะคะเอามาฝากทุกท่านทุกคนค่ะ เขียวชอุ่ม น่าชมน่าดูไปหมดนะ อ่ะเราเดินไปทุ่งกว้างตรงนู้นไหม เดินไปเนาะ เอาสัก8 นาทีนะคะ เดินไปที่ถนนค่ะทุกท่านทุกคน แอดมา survey ตอนนั้น survey ตอนนั้นบอกว่า ลำไยต้นสวยๆที่เนี้ยเขาเอาลงขายแล้วนะ น่าจะวันก่อน เอ้า ตัดหมดเลยอ่ะ <laughs> เกลี้ยงเลย เอาลงทั้งยอดทั้งหมดเลยอ่ะ เอ้า ไม่เข้าใจ ก็ลงเหลือแต่กิ่งก้านนะไม่เคยเห็นเด้อ ทุกครั้งเขาจะไม่เป็นแบบนี้นะทำไมตัดหมดเลยอ่ะ โอ้ย งง แต่ต้นอื่นไม่ค่อยสวยนะเนี่ย ทุกท่านทุกคนเห็นไหม ลงขายไปเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ อัปเดตให้ดูแค่นี้
ที่ท่านได้ยินคือเสียงฝนตกใส่ร่มนะทุกท่าน กางร่มเดินค่ะทุกท่านทุกคน
ฝนตกเดินกางร่มเดินออกมาเซอร์เวย์ข้างนอกบ้าน มะนาวอีกละ เก็บมะนาวให้น้อง น้องจะเอามะนาว โอ้ย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก แดดก็ออก มันแก่แล้วเนาะ มันแก่แล้วต้องเอาลง อุ๊ย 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 แก่จัดละ แลกกันค่ะ เอาแลกกับมะละกอค่ะทุกท่านค่ะ เนี่ยมีอะไรเราแบ่งปันกันนะ เด็กๆหน้าบ้านนี่แหละ มีอะไรเราเอื้ออาทรกันมาตั้งแต่นานละ ตั้งแต่ออกมาอยู่นี่แล้ว คนอะไรที่สิ่งดีๆก็ทำไปเด้อ อะไรแบ่งปันได้ก็แบ่งปันเด้อ มันมีอยู่แค่นี้แหละ แบ่งหรือไม่แบ่งมันอยู่ที่ใจเราเนาะ ใครจะรักจะชอบเราก็อยู่ที่ใจเขา มีอะไรจะชอบแบ่งปันอยู่ เราก็ต้องแบ่งปัน มือข้างเดียวนะว่าได้แค่ไหนก็แค่นั้นเด้อ จะเอาลูกเหลืองๆมันร่วง โอ้ย วันนั้นร่วงพี่น้องเอ้ย กินไม่ทัน มันร่วงไปเลยอ่ะ ได้ เอาลูกเหลืองๆ เอาลูกแก่ๆ ไหนไม่แก่เราก็ยังไม่เก็บเนาะ สิ้นเดือนเก็บอีกรอบหนึ่งนะ สิ้นเดือนเก็บอีกรอบหนึ่ง วางกล้องไว้ได้ค่ะทุกท่าน ขากล้องถือไว้ฝนมันตกค่ะต้อง สิ้นเดือนค่อยเก็บอีกหนึ่งรอบ สนุกสนานกันไปเนาะ นี่ไง จะทำอะไรกันเด็กๆพอก่อนเนาะได้เยอะ ไปช่วง โอ้ยเนาะเนี่ยแค่นี้ก็เยอะแล้วเนาะเป็น30-40 ลูกแหละ ไปเดินค่ะ เดินฝ่าฝนไหมคะทุกท่านทุกคน โอ้ย ไปแบ่งการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดี นี่แน่ ไม่ต้องแบ่งไกลหรอกแขวนไว้ตรงนั้นนะบอกมัน เมื่อวานนี้ก็แบ่ง ผลไม้ให้นะ ไปไหนละ เบิร์ดอะเบิร์ดน้องบัวไอ มะนาวเบิร์ดเอ้ย อ้าวอยู่ตรงไหน มะนาวอ่ะตรงไหนมายื่นมือมา เยอะเหมือนกันอ่ะ
นี่น่ะ
แพงครับ
ไม่ใช่ไอ้ที่ยายจับอยู่อะ
ไอ้ที่ยายจับอยู่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะที่ยายจับถือกล้องอะ
เนี่ย ไม่แพง
อันนั้นเท่าไหร่อะ
100 กว่าเอง อันนี้ FC เอามาส่งให้ยาย
อู้จริงดี
อ่าฮะ
ไม่เชื่อเลย
แต่ของยาย1,200ยังมีอยู่อีกอันหนึ่ง
ว้าว ทำไมล่ะกู สีชาย ชายสีเขียว สีเขียวไม่เอา
<laughs> โอ้ยอยู่ตรงนี้บ่ได้โดน ไปใต้ต้นกับเบิร์ดเอ้ย ใต้ต้นมันก็ได้ละอันนั้นเอาลูกแหลมๆนะเออนั่นแหละแน่อันนั้นก็ได้ อุ้ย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  บ่ได้มัน เขาเรียกอะไร ต้นมันเอียงแล้วอ่ะ ทำไมปลูกบ้านป้าไม่เป็นแบบเบิร์ดมีก้าเยอะแยะปลูกมาไม่เป็นอ่ะมันไม่โตอ่ะเป็นอะไรอ่ะ แค่ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นมันคนละเรื่องอะไรกัน
ยายจะเอาไปทำอะไรตั้งสามลูกอะ
มันมีสุกสองอันไงยายจะไปตำมาลูกเอาไปทำส้มตำ อ่ะตำ
รู้แล้ว
ว่า
เคยเห็นเขาเอา มะละกอไปตำเยอะ
เออพอแล้วลูกพอแล้วขอบใจหลายๆพอแล้วครับขอบคุณครับ
ๆที่โชว์กินเหรอ
ใช่ใช่คอนเทนต์เขาเรียกคอนเทนต์ เดี๋ยวนะผม18เมื่อไหร่บอกยายเด้อจะเป็นจองเป็นพระเอกเลยเด้อเป็นพระเอกจอง
ว่าแล้วไม่มีผิดยายจะเอาไปกินโชว์
ใช่ กินโชว์เลย เอาไปกินโชว์เลยขอบใจหลาย